ทำซุปสาหร่ายเกาหลีกินกัน เมนูที่เหมาะกับอากาศช่วงนี้มาก ก็จะเอาสาหร่ายไปแช่น้ำไว้ก่อน เสร็จแล้วก็จะมาหั่นเนื้อต่อให้ได้ชิ้นเล็ก ๆ แบบว่าพอดีคำพอหั่นเนื้อเสร็จสาหร่ายก็คือพองโตพอดี ที่เห็นนี่คือสองหยิบมือครึ่งเองนะ ก็จะตัดให้นางเป็นชิ้นเล็ก ๆ จะได้กินง่าย แล้วก็เบิกหม้อใส่น้ำมันงา ใส่กระเทียมลงไปเสร็จแล้วก็ตามด้วยเนื้อเลย เอาไปผัดให้เนื้อสุกสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน ที่เราเลือกใช้เป็นเนื้อวัวเนี่ยพอรู้สึกว่าตอนผัดแล้วมันหอมมากทำให้ซุปเราอะมีกลิ่นเนื้อติดออกมาด้วย แล้วก็ใส่สาหร่ายลงไปผัดแป๊บหนึ่งอันนี้เราก็ใส่ผงปรุงรสก้อนก็งงกับตัวเองเหมือนกันว่าทำไมไม่ใส่ตอนที่ใส่น้ำไปแล้ว ใส่ไปก็ไม่ได้อะไรเพราะใส่ลงไปแล้วช่างมัน ดูสาหร่ายดิคือมันเยอะมากแต่ไม่เป็นไรเราชอบแล้วเราก็จะเติมน้ำประมาณลิตรหนึ่งเราก็จะใส่ผงปรุงรสเพิ่มไปอีกก้อนหนึ่งพอรู้สึกว่าน้ำมันเยอะกลัวมันจะแบบว่าไม่เจ้มจนไปสักพักนางก็จะเดือดแบบนี้แล้วก็จะช้อนฟองออก แค่นี้ก็เสร็จแล้วได้ซุปสาหร่ายที่แบบว่าอร่อยอร่อยไว้สดชื่นใจเอาจริงคือทำง่ายด้วยนะแค่กินกับข้าวสวยอย่างเดียวก็คืออร่อยแล้วว่าเป็นเมนูที่เรียบง่ายแต่ว่าอร่อยมากลืมไปลองทำกันดูนะ